กล้วย
ปลาดำเราลองหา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  หาหอยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูเหยียบโดนหอยได้ปะ
เอาให้ได้
เฮ้ยเกมไม่เสื้อกูตึงวะ เสื้อเกิดกูมานั่นนั่นนั่นน่ะทำไมเสื้อตึงเข้าป่าวะ
ไม่เดี๋ยว เออว่ะไปดูก่อนเนี่ย
เอาเอาขึ้นกูเอานะ
เอ้ยซาลาเปาเอามาขึ้น
กูจะแค่มาสับ โอ้โหไปมึงก็ได้วะเนี่ย แม่งไอ้สัสไม่เอาแม่งได้ไอ้เหี้ย
มากูได้ไม่เป็นไร ไม่ไหวไปโดดใหม่ด้วยเฮีย ไปโดดใหม่ไปโดดใหม่
เออไม่กูอยากไปตามหาหอยแล้วอ่ะ
เอ้ยขอมึงตามหาหอยไปก่อนเดี๋ยวกูขอโดดใหม่ก่อน โอ้ขาเว้ย
นี่เนาะ
อุ้ยหลังหลังติดดินเลยกู โดดเมื่อกี้อ่ะ หลังกระแทกดินเลยอ่ะ แรงจัดเลยอ่ะ
นี่กินแล้วคิดถึงเมียแน่ๆ
ไม่
นี่โชคดีนะเพื่อน
เอ้ยกูเป็นคนบอกเอง เดี๋ยวยูไม่ดูคลิปไปเถอะมียูไอเทพอะดูอยู่
อายุเย็ดตูด
แต่แล้วยูก็จะดังในฉายายึดตูด
โอ้กูไม่เจอหอยสักตัว
เมื่อวานกูแชร์คลิปที่ชโดมีมีผู้ติดตามเพิ่มมาหนึ่งคน จากเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบสองอะ
เออไอ้เหี้ยมึงเดี๋ยวกูไปสร้างช่องบ้าง
เฮ้ยไม่เป็นไรอยากเอาทำไปเรื่อยๆอะ
ซึ่งกู ซึ่งเดี๋ยว กูจะสอนทุกคนทำคือ
แต่ตอนนี้ตำรวจก็มาค้นบ้านเนี่ย เราเราห้องซื้อของใหม่ไม่พ่อก็แม่
เออแต่เดี๋ยวทำยูทูบให้ก็เดี๋ยวกูอ่ะจะตั้งชื่อว่า นี่น้องคารวย
แป๊บนึงนะ
หรือไม่ก็คารวยบิซิ
เฮ้ยขอเลยพี่ เฮ้ยเจอหอยเจอหอยไปเนี่ย
ได้ไหม
โอ้เตะรถขาตัวเองคนปวดเลย
โอ้ยเหี้ยกูก็รู้ว่าแม่งตัวใหญ่ แต่ก็ได้เยอะแยะมีไซส์
เออจะปวดขาว่าเตะขาตัวเอง
สายไม่มี
เอ้ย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  โอ้ย กูไม่ไปเลย
ทำไมวะ
โศกนาฏกรรมจะโดนตายยี่สิบกว่าตัว
ใช่เหรอ
เออก็มันเกือบหมดข้อกูท้อไงแหละ
ไอสัตว์แล้วใครแม่งหวานแหวะเหี้ยเดี๋ยวกูให้ไอ้ยุ้ย
ไอแหไม่ว่าไอแหติดเขาเอาหมดแหละได้แหหวานอ่ะว่าเข้าชะโดไม่หวานแช่หรอกหวานแล้วดึงขึ้นแม่งไอแหรูพุนนะสัตว์ หวานแล้วดึงหวานแล้วดึงขึ้นไอแหไม่ขาดหรอกนะ ก็ ก็ติดตาข่ายอ่ะพอมันเน่าแม่งก็โยน
ก็ ต้องเด็กฟัง
เด็กตกปลาใช่เด็กหาหอยอะไรอ่ะมันมันหาแต่หอยอ่ะชี้เจอตัวนึงว่ะ
แม่ง ใหญ่ไหม
ตัวนี้ได้ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
โอ้ยเยี่ยมมีไซส์ว่ะแต่เล็กไปหน่อยตามไอ้ที่
เออหอยดำไม่ได้หอยดำ เดี๋ยวแล้วเนาะ ใช่ปะ แม่งเอ้ยเพี้ยกระโดดลงเลย ไอ้ที่นี่มันแห้งไปหน่อย นิดนึงอ่ะ ตัวนี้มีไซส์ดำอีกแล้ว เจอสักตัวหน่อยมึงเนี่ย
กูเจอแค่ตัวเดียวเองเนี่ย
หาหอยแล้วหาได้น้อยคุยหอยโป้งอ่ะ
นะ
หอยกาบหาได้น้อยกูเลย
อะไร
ดีเบ็ดยังกากกูเลยแม่เฮ้ยเอาอะไรให้เก่งเออเดี๋ยวไปตกวันนี้เหรอตกวันนี้เล็กแม่งกว่ากูเฉยเลยไอ้เหี้ยแม่งตก
อ๋อ มึงไม่ออก อืมหอย
กูคงไม่จับมันหรอกคงจับมากินเลยแหละกินดิบๆเลย
นี่เลย กินเข้าไปดิ เดี๋ยวกูจะแพ้มาฝั่งนี้ เอ้ย
ไม่เป็นไรเกรงใจ
นี่คือคำสั่งจงทำ
อ่ะเอาใช่ไหมกูเป็นนี่กูเป็นอาจารย์มึงเป็นลูกน้องเนี่ยเฮีย
นะ
มึงเป็นอาจารย์มึงเป็นลูกน้องมึงเนี่ย
นี่คือคำสั่งจงทำ
เออชอ
ก็กูจำได้เลยที่มึงเอาเขียนในเฟซบุ๊ก
อะไรนะ
ที่ว่ามันเป็นรูปปกของเมียมึงไอ้ไม่หัวแล้วมึงก็เขียนว่านี่คือคำสั่งจงทำอะไร นี่คือคำสั่งจงทำ ก็ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกับสาหร่ายเนี่ยวะ
เป็นผมยันปะ
เออมึงอะเป็นหัว
มา ตอนนี้ไปเอาสาวในเกมแล้วกัน
นี่สิเราจะไปจีบสาวแต่ว่ามึงอย่าเอาเอาเดี๋ยวอย่ามึงเอาเดี๋ยวมันก็อก ที่แต่กูแนะนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอสัตว์ที่นั่นมันอีกคนนึงเนี่ยไอคนนั้นไม่มีหัวหรอก
ไอ้ไอ้คินเดี๋ยวไอ้คินเดี๋ยวกูแนะนำมึงคนหนึ่ง
ส่วนไหน
สวยมาก ชื่อแพ้ด้วย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่สุดเลยอะ
ไหน
ใหญ่อยู่
ซ้ายเลย
พี่จะดับเอาแล้วกูใช้ตีนหนีบเอาเลยเหรอใช้ง่ายๆเอา แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันโคตรเยอะ
ไม่แย่ชีมันอยู่ตรงนี้
เนาะเยอะไหม
อยู่หน้าแพเลย
เยอะไหม
เยอะดิก็ไอ้ตัวใหญ่นะก็ได้ข้างหน้าไอ้ตัวเล็กก็ได้ข้างหน้า กูต้องไปหาข้างในลึกเลยอ่ะ หาไม่ยุ่งยากเออ
อุ้ย ปลาขึ้นนั่นน่ะ
นี่ ไอ้สัตว์อย่ามาฝั่งนี้เด้อกูหาหอยมันอยู่
ไอ้เห็นกูว่ามันเป็นปลาดูนะ
ไอ้เหี้ยชะโดขึ้นนู้นเฉยเลย เฮ้ยกูบอกมึงไอ้ชะโดขึ้นอ่ะขึ้นต่อหน้าต่อตาขึ้นต่อแพกูเลย
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากเนี่ยถ้ามันออกสีเขียวไว้ตอนนั้นอ่ะ แล้วมึงไอ้ชิมอยู่เนี่ยนี่กูอยู่อย่างนี้ใช่ไหม นี่นะอยู่อย่างนี้เหี้ยปลาไม่ขึ้นอยู่ตรงเนี้ย
ชัด สี่
ชิมันพันไหนวะแม่งมองหน้าก็ได้วะเฮ้ยมันจะล่อกูเฮ้ยแม่งกำหมัดจะล่อกูอะ
ไหนวะ
เฮ้ยดูแม่งกำหมัดจะล่อกูอะดูดิไอ้สัตว์เฮ้ยดูแม่งทำดิแม่งจะล่อกูอะเอาเหี้ยไอ้สัตว์
เชี่ยนะ
นี่ดิ
กูว่าแล้วไอ้สัตว์
มึงจะล่อกูเหรอ
เดี๋ยว
มันมันกำหมัดจะล่อกูอ่ะ
ไอ้มึง ฟองตาย
ไอ้เหี้ยชี
อะไรมึง อะไร
ไม่ก่อนหลังมึงไอ้
ฮะ
ไม่ก่อนหลังมึงไอ้อะ
อะไรเหรอ
บางทีแพ้ไม่รู้เลยหรอก ไอ้เหี้ยเราแพ้กัน
ไม่ได้ดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคืน
เกี่ยวหอยได้ไง
แป๊บเด้ออีกสักครั้งนึงแล้วกัน ไหนกูก็ได้เยอะแล้วเพื่อนกูไม่ได้สักตัวเลยได้อยู่ตัวเดียวยังตัวกระปิ๊กเดียว บอกแล้วมันต้นเรียนหาหอยจะคุยกับเพื่อน
อ่ะ
เรียนหาหอยกูไหม
ไม่
เหี้ย
กูไม่ต้องการหาหอยแต่ว่ากูต้องการหาแบบจริงๆกูต้องการหาแบบ
อ๋อหาหอยจริงๆอ๋อ
เชอรี่ พ่อมึงดิ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วหอยจริงๆอ๋อเชอรี่เชอรี่นึกว่าหอยจริงๆแม่งเล่นเสร็จเกษตรน้ำโคตรดำอ่ะ
ไม่ไอสัตว์ หาหอยเชอรี่เหี้ยพ่อ หอยไอสัตว์เนี่ยมึงดู ไอคีน
ไม่เห็นปลาขึ้นเลย
ไปยังไอสัตว์
ก็กูก็จะก็จัดตัวเองอะ
ไป
สะพายกระเป๋าแป๊บ รถสวิงมึงไม่เอาไปวะ
เอามาดิกูลืม
เออเฮียเอาไป
เอ้ย
เฮ้ยเสื้อกูมึงเอาไปด้วย
เออมึงเอาไปแล้วเชื่อเชื่อมึง
เอาไปตรงแยกกันเดี๋ยวกูตีอยู่ฝั่งนี้
กูอ่ะ
มึงก็นั่งหลังไปเลย
เออไม่กูบอกว่ากูจะนอนคุมแพ
มึงจะนอนไงวะเอ้านอนมา <laughs> นอนมา เอ๊ะ มานั่งมา
เนี่ยนะ
เออนอนไปเลยนั่งไงนอนเอามึงนอนไงอ่ะนอนนี่อ่ะนอนไปนอนไปอ่ะนอนไปนอนไปเลย นั่นแหละนอนไป
เดี๋ยวนะ กู
เพราะกูจะ
กลับด้านแล้ว แม่งกลับด้านกระเป๋ากู เนี่ย
ทำไม
หอยมันกลับด้านกูกูทำกลับด้านที่มันต้องเอาจุ่มน้ำ
มึงจุ่มน้ำทำไมไม่หนักไง
ไม่หนักไอ้สัตว์กูทำแบบนี้บ่อยแล้วเนี่ย กูทำแบบนี้กูบ่อยแล้ว
เขาเรียกมาจนเสียอะไรอ่ะ
นี่คุณเสียนะกู
นี่อัดไหม
อุ้ยเหี้ยกระเป๋ามึงรัดคอกู
ตายไอ้เบิร์กูตายอ่ะ แต่นี่เลยอ่ะกูไม่ค่อยอยากเสียมันไปเลย แต่กูชอบสีเขียวมากกว่าเขียวเรืองแสงอะ แล้วเขียวเรืองแสงสีดำอะไอชิเชื่อนะกูทำเหยื่อปลอมยังได้ทำก็ดีเองเลยเว้ย
ร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำเสร็จเดี๋ยวกูเอาให้มึงมือใช้คนแรกเลยว่าปลากัดไหม
ก็ดีนะ
เออถ้าปลาไม่กัดช่างแม่งกูไม่ทำแม่งหรอก ถ้ามันกัดดีอ่ะอาจจะลงขายในนี้ก็ได้ใน YouTube ก็ได้ ทำเองด้วยเหรอ ปลาหลอกกูพ่นสีใหม่เหรอ เฮ้ยสีน้ำลึกขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเหมือนลูกปลาสวายเลย
ในใน ในวะ
นั่นน่ะ เฮ้ยทำไมมันออกคลิปยาวจังวะถ้าปลาไหวก็ปลาบึกออกงั้นอะ
เนี่ย เนี่ยวะ
ไปแล้วยามันดำใต้สาหร่ายแล้วเพื่อน
มัน
เฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงนี้เว้ยมันดำกว่าทางนู้นเอ้ย sorry sorry
มันตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็กอะตัวเท่านิ้วก้อยอะ
เฮ้ยเห็นไหม
อีตีได้แค่นี้เอาไงสรุปอะ
งั้นเดี๋ยวกูดูก่อน ว่ากูว่ากูไปทางไหนต่อ
ตรงไปเลยตรงไปเลยต้องการตรงไปอย่างเดียว
อุ้ยเหี้ยพองตาย
ทำไม
นี่
ทำไม
แมงมุม
ตักออกดิโดนตัวใหญ่น่ะ เพิ่มไปใหญ่แล้วเพื่อนกัดแล้วกัดแล้ววอลเลอร์เลย สวยชาวบ้านเลยอ่ะ กูบังคับแพ้ไปอยู่น่ะ กูพยายามดึงออกข้างน่ะ
เฮ้ยใจเย็นไอ้สัตว์
เออดึงออกข้าง อ๋อเรียบร้อย เฮ้ยพายดิเพื่อนมาเชี่ยอะไร
เขาเหนื่อยก่อนแค่
ทีเวทให้หน่อย คอกชะโด แม่งวันนี้ยาวๆแย่แม่งกลับบ้านห้าโมงเลยอะ ยาวเลยยาวเลย
มาแล้วไอ้เหี้ย
แม่งหนีละ
แม่งเข้าใกล้แม่งก็หนี อืม อืมฮึ
แม่งดีชิบหายเลย
แม่งมุดป่าด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปล่อยเม็ดแล้วว่ะเฮ้ยปล่อยเม็ดเลยอ่ะมันมันดำไปใต้โคลนเลยน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยชนกับคันเบ็ดอีก ไม่เป็นไรไม่ตามมาเราเฮียวันนี้มันไม่กัดเบ็ด พี่น้องแม่งตายอยู่เฮีย มีคนใจร้ายใจมาเนี่ยทำญาติพี่น้องแม่งตาย
แล้วก็อย่างนะมันต้องมีปลาทำนายเนี่ยเอ้ยนี่ไงมันขึ้นใกล้ๆ
ไอ้สัตว์แล้วมึงขึ้นไหนเนาะ กัดดิมึงกัดปลั๊กโชว์ดิเนี่ยเนี่ยใหญ่ๆกว่ามึงอ่ะปากมึงก็กัดได้พอดีอ่ะถ้ามันกัดกัดได้อ่ะหอยข้างหน้า
เนี่ยมึง
ไปละข้างหน้าแล้วอ่ะ เอามึงไล่เหยียบกูไหมล่ะ เอาดิเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาดิกัดหน่อยกัดหน่อยไอ้น้องกัดหน่อย ไอ้ชายมึงกัดตัวดอกพนะมึงรอดนะเว้ยมึงได้ไปอยู่ที่ที่ดีกว่านี้เว้ย ถ้าได้สองตัวนี้อ่ะมึง
อุ้ยไอ้เหี้ยเคนดูดิ เคน
ฮะ
ดูดิ โคตรใหญ่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดูดิ
บักหอยโข่ง อุ้ยมันตกใจอ่ะอุ้ยชี้ กัด เฮ้ยมันตามเหยื่อมาเฉยเลย นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมชี้เห็นไหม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 มันตามเหยื่อมาตัวหนึ่งเห็นไหม
เห็นปะ เอาเอาให้มันกัดดิ
ไอ้ยังมันตามเหยื่อมาตัวหนึ่งเนี่ย เออกูตีเข้าป่าไอ้สัส
เดี๋ยวกูกุมแผลให้
ไอ้ยังมันตามเหยื่อมาตัวหนึ่งมันกัดไม่โดนฮะ
แค่พักแม่งโดนดำกลางฟูมาบึ้ม
เฮ้ยอย่าอย่าดูถูกมันตัวเล็กนะเว้ยเล็กแต่กัดนะเว้ยแค่นั้นแหละ
ดูน่า
ดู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  แม่งมึงมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนฉบับใหม่ให้มากัดเล็บ
โอ้นู่นนู่น
มาอะไรกัดปักเล่นเนี่ย เอาเลยอย่าให้มันออกที่โล่งๆอ่ะ ฉบับใหม่เฮียมาไล่กัดปักเล่น แม่งไล่กัดยันมายันแพ้เฮียดูดิเฮ้ยต้องเอาโล่งๆอ่ะ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนเอ้ยหลุดคุยเอ้ย ชี้เอาต่อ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 
ตีตีดิ
แม่งโดนเต็มเลย ไม่กัดแล้ววะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เมื่อกี้แม่งดิ้นรุบรุบรุบเลย เฮ้ยกูก็ ใหญ่ๆมือไงอ่ะเอามันพันนิกไอ้เหี้ย คุยเอ้ย น่าจะกัดโดนตะขอหน้าชี้น่าจะโดนกัดโดนขอหน้าไอ้อะ
เออเรารีบให้เกียร์กูรอ ซึ่งกูดู
เอาไงเอาไง ใหญ่ๆไปวะเหี้ย เข้าป่าแล้วเหี้ย
โอ้มันเข้าปาก
ไม่ใหญ่ๆก็ขอใหญ่เกินอ่ะ กัดแล้วไม่อยู่เหี้ย ไปเป็นเหยื่อก่อน เหยื่อน่าใหญ่เกินกับมันเหี้ย ขอเบ็ดใหญ่ไปอ่ะมันกัดอ่ะ สองรอบแล้วกัดไม่เข้าเนี่ย ปักตัวนี้แม่งขอเบ็ดไม่ค่อยดีฮะ
อืมตัวหอยเกิน ปัก
กบยางหน่อยเฮีย
เออ
ไปกบยางดูเฮีย
เดี๋ยวมันจะเข้าปาก
ไม่เฮียกูพยายามเปลี่ยนอย่างนะไปใกล้กว่านี้ดิจะตีแม่งเลาะเลย
ได้ไม่ได้แล้วแต่เดี๋ยวมันจะมุดเข้าปาก มันใกล้สุดแล้วเกม
เนี่ยไม่เป็นไร ปล่อยไปตามน้ำไปก่อนนะ
ไอ้เกมมึงดูค่าหนักกูเนี่ยแต่มือกูยังทำได้ เนี่ยเกม
แม่งเอ้ย เฮ้ยอ๋อหัวบุ้งไม่มีคนเก็บแล้วช่างแม่งปล่อยไป แม่งเอ้ยหลุดเฉยเลย
แต่กูกูกูสาดีใจเลย
แม่งเอ้ยเมื่อกี้อยู่แล้วนะเว้ยมันหลุดเฉยเลยมันน่าจะกัดโดนแค่ขอเดียวไม่โดนเต็มสามขอ เพราะตัวแม่งเล็กอยู่เลย
ไม่เกมมันต้องเรื่องว่าปากมันใหญ่ เอาเอาเอา
แม่งกัดไม่ดูตัวตัวเองเลยแม่งไล่มากัดถึงแพดูดิ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมฮะถ้าในกล้องเห็นก็ดีเลย
โอเคอะไรกูใต้แผลปะ
ไม่รู้ดิ
ไปไปยัง
ไปดิปะ อ๋อนี่ไงอยู่นี่นี่ หาตั้งนานไอ้น้อง แพได้มานี่นี่เหรอ แม่สัตว์ เฮ้ยชี้แม่งมีทางไปด้วยวะ ฮะหอยเหรอ
หอย หอย
เฮ้ชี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 ้ ข้างหน้าเลยตาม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 
เลย
ข้างหน้านู่นนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เห็นไหมล่ะเห็นไหมว่ากูว่ากูตีอะไรอยู่อุ้ยอุ้ยไอชี้ตัวใหญ่ด้วยอุ้ยชี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เย่เพื่อเย่ ใหญ่ด้วยว่ะเอาเลยเอาเลยอุ้ยดูมันขึ้นดิชี้ ชี้นี่โคตรใหญ่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันใหญ่กว่าปกติวะ
มาคอกดำไม่ก่อนคอกสีดำ
เฮ้ยดูดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ถึงไอสัตว์กบยางไม่ตัวเล็กอยู่เลย อุ้ยตัวเบลอเลยดูดิ คุยดูดิเฮีย
เฮ้ยกินกอเร็วเกินไป
ไม่ กูไม่รู้มันอยู่ไหนมากูตีไม่ถูกเนี่ยเฮ้ยมันข้อนี้มันใหญ่จังวะ ไอ้เหี้ยนั่นน่ะคอกใหม่ชิมันไม่กัดเบ็ดอะไอ้เหี้ยนั่นคอกเก่าแน่นอน ปักดีมั้งเนี่ยเหี้ยอย่างเงี้ย
เนี่ยปักกูว่าอย่างเงี้ยปัก
ปักดูว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเงี้ย
นั่นแหละไปข้อของมันข้อข้อตรงนี้ไม่ได้ใจ
ไอ้เหี้ยใหญ่เนี่ยมึงดูดิ
โคตรใหญ่ มันเริ่มไม่กลายเป็นสีดำมัน ปักตามลำคลอง
ปักเลยเฮียลองดูเฮีย แล้วมึงแยกด้วยนะเฮีย มึงไง ไม่ขึ้นเลยชิ แย่ทั้งนั้นแหละ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเปียวตกเปียวตกกัน มันมันมันไม่เข้าป่าชิ
มันออกยังไง
แม่งออกแม่งออกมาโชว์ตัวไอ้อะ โอเคเฮียเรามีความฝันแล้วมีสองข้อว่ะชิ เรามีโอกาสที่จะได้ตัวมัน
อย่างนั้นอ่ะ
แล้วตอนนี้มึงไปไหนแล้ววะ
หอย หอย
แม่งหอยข้อสำคัญเนี่ย
ไม่มีอะไรที่จะหยุดลั้งหยุดยั้งกูได้
พ่อหอย
หอย อุ้ยโดนโดน
นู่นไง
บอกว่าเยี่ยม
ชี้
เจ๋ง
แม่งเอ้ยเบียร์ตีไม่ได้มึงสนใจแต่หอยอ่ะ
โอเคกูอยู่กับน้ำอ่ะ กูจะพามึงเข้าเข้าคอกกันแหละ
เนี่ย กูไปนู่นแล้ว นู่นนู่นไปนู่นแล้วชี้ นู่น
ยังไม่หายหนึ่งตัว แม่กูเอาหมด
เฮ้ยที่ข้อใหญ่มากเลยอ่ะข้อเก่าอ่ะ เจอข้อเก่าอย่างนี้ค่อยมีรุ่นหน่อยอ่ะ ไม่ใช่มันเขียนบิดไปแล้วเปล่าอ่ะ
กู เหนื่อยแล้ว กูเมื่อยแล้ว กูเหนื่อย กูพอเลย เออ
กางให้มันกัดเดี๋ยวเฮีย กลางคอกแม่งเลยอ่ะ วิ หลุดว่ะ
มึงวัดแรงเกินไป
โอ้ยเบาๆแล้วนะเห็นไหมเฮียสายวิ่งเลยอ่ะ พอเบ็ดมันใหญ่ไป ไมโครดีไหม
อย่าอย่าอย่าเอาปลั๊กอะไรเยอะแอคชั่นมันแรง
นู่นไปนู่นละไม่รู้มันอยู่ไหนข้อใหญ่ไปไหนหรอ มันแยกกันอ่ะ
นั่นน่ะ
มันอยู่นู่นอ่ะแล้วนู่นดิอ่ะ
เนี่ยมึง
แล้วเราก่อนดิ
นั่นน่ะ
นี่มันอยู่ในป่าด้วยน่ะเอาไงดีวะ เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไมโครสปูนดูก่อนดิขอเล็กๆอ่ะ เอาไงดีวะ
ไม่น่ากัดหรอกไอ้ยกไว้มันจะตีเกี่ยว
ไอ้ตีเกี่ยวก็ดีดิฮะได้ตัวด้วย ราชาตีเกี่ยวฮะ เนี่ยแม่งขึ้นตรงนี้ชะโดอยู่ใต้นั่นแหละ ต้องอะไรมาเกี่ยวมัน ต้องพวกยาสดมาหย่อนเอาเหี้ย ต้องพวกนี้แม่ง แม่งจะกินแต่อกไก่ตอนที่มันขาวๆแป้งปลากินเลยเธอน่ะ
อุ้ย อะไร
อกไก่ชุบเลือดไก่เอ้ยนี่ก็ได้ได้อยู่นะ ตีแม่งกลางบ่อ
แต่ว่ามึงต้องใช้เบ็ดที่มันแบบว่าคันแข็ง
มันมันไม่ใช่ฤดูมันนี่แค่ฤดูกินยาสดของมันอะต้องตีตามฤดูมันอะ
คือร้อนร้อนใช่ไหม
ต้องตีตามฤดูแรงๆอะ
เออใช่ใช่ หน้าร้อนอ่ะกินแน่เฮียแน่แน่
เออ
เฮ้ยกิน
ชี้ชี้เอาไอ้นี่มาดิ เอาเอาสวิงมาเลยกูเร็วแล้วก็พายมา พายพายพายข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านิดนึงตรงไปตรงไป ตรงไปตรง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 สามตัวเลย สามสามหรือสองไม่รู้นะ
สามเหรอ สองไม่ใช่
สาม <laughs> แม่งเอาตักไว้เอาไปกลางบ่อ
อืม โอเค เดี๋ยวกูหอยใส่กัน กูใช้เวลาแป๊บเดียวในการเอาหอยใส่กัน กูแยกกับของสามพัน แม่งเอ้ยไม่เอาดีกว่า
ไม้แรกไม่กัดว่ะ ไม้สอง มึงอยู่ตรงเนี้ยแหละกูรู้ละ ไอ้ไม้สองแม่งติดไว้อะ เดี๋ยวกูจะตี พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้มารอพรุ่งนี้วันอะไร
วันศุกร์เนี่ย
พรุ่งนี้วันศุกร์
วันนี้วันพฤหัสเดี๋ยวกูกลับไปนอนบ้านแล้วกูจะไปดูหนัง
ถ้าได้นี่ก็มึงเตรียมหมดพี่เลย กูไม่ค่อยอยากเอาแล้วพวกชะโด
เดี๋ยวมึงไปเตรียมมึง
นี่แข็งแรงด้วยแข็งแรงด้วยโอ้โหพายแพ้เก่งอ่ะ
พ่อไง ซัด
เฮ้ยไปเร็วๆ
ปิดคลิป
ปิดเชี่ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ ไปเร็วๆ
ปิดไอสัตว์
เฮ้ยผู้สาวคนไหนเห็นนะเออเอาเลยเนี่ย
พ่อมึงดิ
คนอีสานคนอีสาน
พ่อมึงดิ
หากินเก่งมาก
พ่อมึงดิ ไอ้คีนเย็ดตูด ยังไอสัตว์ยัง
แป๊บหนึ่ง สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ดที่นี่ยี่สิบสามนาฬิกาโคตรเร็วอ่ะไอ้โทรศัพท์โคตรช้า ไปเร็ว แข็งแรงด้วยโอ้โห
พ่อมึงพายแพ้เองเลย
โอ้ยสัตว์
ไอ้สัตว์
กูไม่ได้ถ่ายมึงกูถ่ายนะไม่อ่ะกูต้องหันกล้องถึงจะถ่ายมึงโอ้ยอย่าทะเลาะกันละ
ต้องใจ
เอา ถ่ายดูปลาโดขึ้นแล้วกันนั่นแหละเอาเผื่อขึ้น เราแวงกูแน่
ยังไอ้สัตว์ยัง
เออ เราแวงอะไรกูอ่ะ
พ่อไอ้
เฮ้ยช่วยหาเมียนั่นอ่ะ
ไม่อะกูไม่ต้องการ
ทำไมอ่ะ
มีแล้วไอ้ได้เกียรติ
มีแล้วเหรอ
เออ
มั่นใจ
มัน
ไม่เป็นไรอ่ะอาจจะเลิกกับมึงก็ได้เพราะมึงไม่โทรศัพท์โทรศัพท์มึงพังอ่ะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวกูใส่ชื่อเฟซมึงในนี้ในช่องแฮะ
พ่อตายเออไม่โทรศัพท์กูพัง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็แอดไปเองแหละ
แอแต่ว่าโทรศัพท์กูพังแล้วกูก็จำรหัสผ่านไม่ได้ด้วย
อะไรอะไรอะไรจะอะไรเนี่ย
อ่ะเหี้ยเลยกูจำได้แค่เบอร์กู
เย็ดเบอร์เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรค่อยเบอร์สาวโทรหา
ก็
ให้ดูหมายแล้วกัน มีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะผมไม่ไปตีเลยอ่ะ พรุ่งนี้เรามาตีฝั่งนู้นบ้างปะ
ไปดิเดี๋ยวกูไปดำหาหาหอยปักขาบด้วยที่น้ำมันลึกไอ้เหี้ย
เออ ฝั่งนู้นน้ำลึกได้หอยเยอะอ่ะฝั่งนี้ไม่มีแต่สาหร่ายเฮ้ยชี้ชี้ชี้เออว่ะช่างแม่ง
อะไร
เอ้ยเกี่ยวเกง น่าวะ
เออจริง
เอ้ยนี่ใส่เด็กไหมวะ เนี่ยคอกปลาช่อนอ่ะ
แม่มึง
ยิบยิบยับเพื่อนระวังไว้นะ เอ้ยไปถ่ายคอกช่อนกันถ่ายคอกช่อนกัน
ถ่ายดิถ่ายดิ
เอ้ยไปใกล้ๆหน่อยเอ้ยคอกใหญ่ว่ะคอกใหญ่นี่แหละ ไปใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้ เฮ้ย
ตายตาย มึงตาย
นี่เข้าไปช่อนเข้าไปช่อนเอาละใกล้กว่านี้ เออดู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 ได้อยู่แล้วแหละ
ได้แล้ว
เอามาไม่ดูในกล้องนี่ดูในกล้องดูในกล้องเฮ้ยดูในกล้องหน่อยนู่นนู่นนู่นเห็นไหมในกล้องเห็นไหมวะ ไปใกล้กว่านี้ ไอ้เหี้ยไม่แค้นแม่จัดเลยอะ
เออมึงครั้งหน้า
แม่แม่งชนแพ
มึงตายเนี่ย
ไม่แค้นแม่อะระบายที่ลูกเลยอะ เอาแล้วขึ้นต่อเอาไม่หยุดไม่หยุด
กูก็ไม่หยุดเพื่อน
อะไรอะ นี่นี่อยู่นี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 ่มึงมาใต้แพเราอยู่ใต้แพเรา ใต้แพอะไรอะ
โคตรเยอะ
นี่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 ข้างหน้ามึงเนี่ย
นี่ไง แมวมันน้อยเกิน
แม่งบอกน้อยเกินเฮ้ยพอแล้วมั้ง
ทำไม
นู่นนู่นข้างหน้ามึงอะนั่นละเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
เนี่ยเนี่ยว่ายอยู่เนี่ย มดไอ้เหี้ยเนี่ยมันก็หมดคอกอะ <laughs> นี่ดูไว้อะ อย่าดราม่านะไอ้เหี้ยอันนี้เอาไปปล่อยบ่อ มันเป็นบ่อมันเป็นคลองของเราปล่อยในคลองตักจากบ่อปล่อยคลอง
เฮ้ยมึงดูดิ
นี่สายพันธุ์ปลาช่อนปลาช่อนเต็มบ้านอะ ไปพอแล้ว นี่คือการแค้นแม่แม่ชนแพ แม่งลำบากไว้ที่ลูกแม่ง แม่มันตัวเป็นโลยอ่ะ
เออกึ่ง
มันต่อ ไป จะได้กลับบ้านดีๆไหมเนี่ยฮะ
เออเหี้ย
แม่งเอามาเอามาเอามาดูหน่อยดิ
เฮ้ยกิน
ฮะ
ผิดคิวอ่ะมีปลาบูด้วย
ฮะ เอ้าเฮ้ยดูดิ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 
ปลาบู
เอานี่ดิ เอานี่มานี่มานี่ถ่ายก่อนถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยแล้วพายแพไป
เอามาถ่ายนี่ถ่าย
ถ่ายมาถ่ายมาเอาเอาทางกระชังอ่ะเฮ้ยทางสวิงเอามาดิ
โอ้ยเหี้ยกัน
เฮ้ย sorry sorry เฮ้ยเบ็ดคอหนักเลยเฮ้ยอย่าเบ็ดคอหนักเลย เฮ้ยเบ็ดคอหนักเลยเบ็ดปักเกี่ยวได้อ่ะ ทางแม่งกูดูมัน
ไอ้กินมึงเอาจุ่มน้ำเดี๋ยวมันตาย เอาจุ่มน้ำ
จุ่มโย นี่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  ซิกแพคเป็นมัดอะเขาได้แหละ
ฮะ
ซิกแพคเป็นมัดอะมึงอะ แม่งกล้ามแขนก็เยอะด้วย หำก็ใหญ่ด้วยนะ
ห้องตาย
แล้วช่วยโปรโมทนายเลยนะ
ยังไอ้สัตว์ยัง
<laughs> แม่ง แล้วแม่งปักก็ไม่เกี่ยวอีกไอ้อะ ใช่
เออโอเคกูได้ปลาช่อนกลับบ้านแล้ว
ไม่แห้วอันนี้ไม่แห้วนะ เต็มนี่เลย นี่ เรามาปล่อยบ่อมัน ที่แม่เดี๋ยวกูไปรีวิวบ้านมึงเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เราไปรีวิวบ้านนายอะบ้านนายปลาช่อนเยอะมากเลย ทั้งปลาช่อนทั้งปลานิลนายเลี้ยงทุกอย่างเลยอะ ดีที่มาจระเข้มาเลี้ยง ไปหนองคอไหมไปจับจระเข้กัน
ไป เออว่ะกูเห็น
<laughs> เลี้ยงไหนเลี้ยงไหน
แกงที่บ้านกู
ไงอะ
เออ
เฮ้ยปลานิลเพียบเลยอะ ทำไมกล้องเห็นไหมวะ
มึงเอาจุ่มน้ำดิโอ้คุณพ่อว่ะ
มันติดกับปลาจุ่มน้ำไม่ได้
เอาจุ่มน้ำไม่หน่อยมันปลากูจะตาย
เอาจุ่มแล้ว ไปเร็วๆเนี่ยสายมันเอาเลยจุ่มแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยกระทืบกว่านี้ไม่ไหนอ่ะ ไง
เยอะไหนอ่ะ
ยังไงมีตัวไงเห็นไหมเอ้าไปแล้วเพื่อน <laughs>
ไอ้
ปล่อยมันมั่งปล่อยมันมั่ง เดี๋ยวใครใครโยนมาตั้งเลยเพื่อนดูดิ <laughs> เฮ้ยขวดอะไรวะ ขวดยังสวย
บดกัญชาเฮียกูรู้เลย
น้ำทองมีอะยังไม่ได้เปิดด้วยนะเอ้ยชี้ไม่ได้เปิดด้วยว่ะเปิดแล้ว อุ้ยเอ้าน้ำเปล่ายังไม่ได้เปิดเลยไอ้เหี้ย
กินดิ
เอ้ยใครกล้ากินวะ
เผื่อทางสงสัยนะ
เออเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว มาดมกลิ่นดูมันน้ำมะพร้าวเลย
เหล้าไอ้เหี้ย
ฮะ
เหล้า
น้ำเน่าอ่ะ
ไม่กูบอกว่าเหล้า
เหล้าเหรอ
เออเหล้า
เฮ้ยตามดูลูกปลาช่อนกัน ชีวิตนี่ติดลูกปลาช่อนกันเนี่ย <laughs> กล้องจุ่มน้ำเลยกู
บีบหัวแม่งเลยเหี้ย
แล้วมึงอะไรวะคัดยากง่ายขนาดนั้นไง
มันเยอะเกินจาน
แล้วใครบอกให้มึงตักมาล่ะมึงก็กินได้เนี่ยคนเดียวน่ะ อิ่มแล้วนะคนเดียวมันได้ถุงนึงไงน่ะ
ไม่อิ่มเลยสัตว์กูกินอย่างที่
อืม
ไม่อิ่ม
ถ้ากูช่วยหาก็ได้เยอะๆกูไม่ได้เอาดิบ้านกูมีทั้งถุงใหญ่ถุงนึงแล้วก็ถุงเล็กถุงนึงแล้วอะหอยอะ
แต่ เฮ้ย